สมมงพรีเซนเตอร์ของ L'Oreal Paris นะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องราวมากมายขอเปิดตัวแขกรับเชิญก่อนเลยนะคะ น้องพีพีค่ะ
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ลินสวัสดีครับพี่วอนยอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย วันหยุดหรือเปล่า
พี่วอนยอง
วอนยองแต่ว่ารบกวนทุกคนอย่าวอนหยุดนะคะ กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจทักทายน้องพีพีกันได้นะคะ
ได้ครับ
วันนี้พิเศษสุดๆจริงๆ เพราะว่านี่คือครั้งแรกของน้องพีพีกับ L'Oreal Paris Skincare ที่
ใช่ครับผม
เราได้มาพูดคุยกันถึงเคล็ดลับผิวแบบ อุ๊ย
แบบสว่างกระจ่างใส
ยิ่งกว่าจักรวาล
อ่า
มงสามอาจจะต้องหลีแสงนิดนึง
หนีแสงเลยเหรอ
ให้ผิวของเธอ
โอเคได้เลย
เท่านั้นนะคะ
เพราะเราเห็นผิวตั้งแต่ที่มิสซิสซิปปี
ถูกต้องเขามองมานี่คือคนที่อยู่ฝั่งทางซ้ายของมิสซิสซิปปีนี่คือดูอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอุ้ยพี่แบบสว่างใส
<laughs> มองมาจากปารีสอ่า
โยงเข้าแบรนด์นะคะคือมองจากตรงนั้นก็คือเห็นเลยว่าผิวคือสว่างกระจ่างใสมากนะคะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
ครับ
นอกจากน้องพีพีมาแล้วนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆมากมายสำหรับ line Glycolic Bright นะคะ มาให้ทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าแล้วเราก็กำลังจะมีอีเวนต์เปิดตัวกันด้วย ทุกคนรู้ใช่ไหม ซึ่งอีเวนต์เปิดตัวนี้จะเป็นอีเวนต์เปิดตัวที่แบบยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ที่สุด
อีกแล้ว
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น
เท่านั้น มีคนมาดูงานอีกแล้ว คือจะบอกว่ารอบก่อนที่เปิดตัวน้องพีพีไปที่ไอคอนสยาม
ได้ ครับ
อุ้ยเผื่อพูดชื่อห้าง ที่ห้างแห่งหนึ่งบริเวณริมแม่น้ำคือเป็นที่อื้ออึง
เป็นที่อึ้งเลยเหรอแต่งานนั้นคืออลังจริงๆอลังมากๆครับผม
อื้ออึงเลย อลังมากๆนะคะ สมมงแล้วก็งานที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 17 มกราคมปีหน้านะคะ ก็จะไม่แพ้
ครับ ไม่แพ้กันเลยเหรอ
เลย เพราะว่าจะเป็นการเปิดตัว Glycolic Bright Eye Serum ซึ่ง
ใหญ่ขึ้น2เท่าหรือเปล่า
เท่านั้นเรียกได้ว่ามีการ
อืม ชาโดโช
โชว์บวกแสดงรวมเป็นชโด
ชาโด
โชว์แสงสีเสียงนะคะ มีการแบบว่าเอ้ยทำแบบเทคนิคพิเศษแบบใหม่นะคะ ให้ทุกคนสามารถไปติดตามกันได้
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากที่จะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ครับผม
เข้าร่วมงานในวันนั้นนะคะ ต้องรับฟังกติกาต่อไปนี้ให้ดี ซึ่งยาวมากประมาณ100 ข้อ
เดี๋ยวช่วย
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 เลิศแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูด100 ข้อเนี่ย ให้พี่ๆทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่า ทุกคนก็คือคิดถึงเธอเหลือเกิน
ได้ครับ ได้ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับพี่พีนะครับ วันนี้พี่อยู่กับ LOreal Paris Glycolic Bright with PP Krit นะครับผมเ
มันยังไงล่ะ
เอาตบมือทำไมไม่ใส่เอฟเฟกต์ตบมืออ่ะ
พี่สาวคือจะบอกว่าที่เนี่ยเขาค่อนข้างยืนเรื่องซาวมากคือหมายถึงว่าเป็นซาวที่ค่อนข้างสั่งได้
หรอ
สังเกตได้ว่า
ตบมือตบมือฟ้าตบมือตบมือกรีดกรีดกรีด
ตบมือ
โอ้ย มีด้วยเหรอ
มีจริงหรอมีกรีดจริงหรอ อ๋อไม่มีอ๋อเมื่อกี้มีคนกรีดเองอ๋อกรีดอีกรอบได้ไหมคะ
ไม่มีอ๋อกรีดเอง
กรีดอีกรอบอ้าว นะคะ ก็ตอนนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงกรี๊ดแต่ว่าพี่ๆสามารถเลือกเอฟเฟกต์ที่ชอบใจได้ เราจะมีเอฟเฟกต์
ได้ครับผม
list มาให้ประมาณล้านอัน แล้วให้พี่ๆเลือกว่า
ระเบิดลง
ชอบอันระเบิดลง
มีระเบิดลงไหม
หามาให้พี่ๆเดี๋ยวนี้
ตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยพี่
ไม่มีหรอผิดหวังมากเอาเมื่อกี้โม
ไม่มีเลยอ่ะ จริงต้องออกจากไลฟ์ไปก่อนแล้วเนี่ย
ไปเยอะมาก
ใช่
โอเคทุกคน ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างที่เรากำลังจะพูดถึงกติกามากมายนะคะ เดี๋ยวให้พี่ซาวนะคะ เตรียมตัวคิดการบ้านหาซาวที่เหมาะกับน้องพีพีให้พี่พีเลือกนะคะ
ได้ครับ
โอเคนะอ่ะซึ่งกติกาในการที่จะเข้าร่วมอีเวนต์นะคะ จริงๆ ทุกคนน่าจะทราบกันบ้างแล้วสามารถติดตามได้ทางช่องทาง
ครับ
Official ของ L'Oreal Paris ได้นะคะ แต่ว่าจะขอเล่าให้ฟังอีกสักหนึ่งครั้ง
ครับผม
นะคะ ซึ่งจริงๆ เราไม่ได้มีแค่กติกาการเข้าร่วมอีเวนต์แต่ว่าไลฟ์นี้พีพีมากับเราทั้งทีต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาแจก
อือฮึ
ทุกคนอยากจะฟังเข้าร่วมอีเวนต์ก่อนหรือว่าในไลฟ์ก่อน
ครับผม
ถามใครฟ้าฉันอ่าน
ใช่ตอนแรกก็นึกว่าตอนนี้ก็
ช็อตไปเลย ดูคอมเมนต์ก็ได้อ่านคอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์
คอมเมนต์เธอคอมเมนต์เข้ามาว่าเธออยากฟังอะไรกันมากกว่านะคะ ถ้าจะคอมเมนต์ว่าพีพีน่ารักเนี่ยทราบกันอยู่แล้ว เพราะว่าความน่ารักของพีพีก็คือ
อีเวนต์ครับเหมือนเขาบอกว่าอยากรู้อีเวนต์ครับ
เตะตามงสาม อีเวนต์ก็ได้อีเวนต์นะคะทุกคนมีโพยด้วยนะคะ
ครับ
พอยาวมากนะคะ ต้องเป็นเสียงแบบผู้ประกาศปะ
นิดหนึ่ง
ได้โอเค
นิดหนึ่ง attention please
attention please attention
ได้
เราจะแบ่งกันพูดคนละข้อหรือ
<laughs> ได้อ่ะเดี๋ยวหนูบอก
เดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้พี่พีพูดสองข้อสุดท้ายละกันให้ดูแบบ soft ๆนะ
ได้เดี๋ยวพี่พูดสองข้อสุดท้ายให้ได้ครับ
โอเคนะคะ attention please attention นะคะ mechanic ในการเข้าร่วมลุ้นอีเวนต์นะคะ เมื่อซื้อสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Glycolic Bright ของ L'Oreal Paris ผ่าน L'Oreal Paris Official Store ทาง Lazada ครบ 4,999 บาทนะคะ ฟังอีกครั้ง
เก้าเก้า
4999 บาทนะคะ โดยใน 1 ใบเสร็จนะคะ ต้องประกอบด้วยสินค้า Glycolic Bright Eye Serum อายนิดนึงที่จะต้องพูด แต่ว่า 4 ขวดได้ไหมล่ะ ช่วยกันได้ไหมล่ะ ใต้ตาเธอจะสว่างใสไปจนถึงนู่นอะโลกหน้าก็ถึง
เดี๋ยว ซื้อแจกก็ได้ซื้อแจกก็ได้
ซื้อใส่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราสะดวกที่จะใส่แว่นกันแดดตอนกลางคืน แต่ยังอยากให้ใต้ตากระจ่างใสออกมา 4 ขวดนี่จิบๆมากเลยนะคะ
ก็ยังไม่รู้จักตัวนี้ไงถ้ารู้จักตัวนี้ไม่ใส่แล้วไม่กันแดด
เอ้ย
เอ
บ้าบอพี่พีนะคะอ่ะ
อ
Glycolic Bright Eye Serum นะคะ อย่างน้อย 4 ขวดนะคะ แล้วก็เป็นผู้โชคดีนะคะ จะมีผู้โชคดีทั้งหมด 140 ท่านนะคะ มี
140 ล้านท่าน
อุ้ย
จากทั่วโลก
เรียกได้ว่า
สาม ทวีป
สามทวีป
สามทวีป
เรียกได้ว่าเราปิดสยาม อุ้ยพูดชื่อห้างอีกแล้วขอโทษ เราปิดพื้นที่บริเวณใจกลางเมือง
<laughs> เราปิดสยามประเทศ
สยามประเทศเพื่อพีพีกฤษฏ์
เพื่อจัดอีเวนต์ในครั้งนี้เท่านั้น
เราทำได้เพื่อ PP นะคะ รักมากแค่ไหนให้คิดเอานะคะ จะมีผู้โชคดีนะคะ 140 ท่านนะคะ มีสิทธิ์เข้าร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ L'Oreal Paris Glycolic Bright Eye Serum นะคะ และที่สำคัญสามารถร่วมกิจกรรมน่ารักกับ PP ด้วยนะคะ ในวันที่ 17 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ที่บริเวณลาน Block I สยามสแควร์ซึ่งก็จริงๆเราได้ฟัง feedback นะคะ เราก็ได้ทำการปรับ feedback ให้ทุกคน 140 ท่านจะได้นั่ง ใช่ไหมคุณพี่ คุณพี่ confirm กับดิฉัน คุณพี่พูดออกมา
ถูกต้อง
คุณพี่พูดออกมาว่าใช่
พูดออกมาเซ็นสัญญาด้วยเลย
ใช่นะคะเซ็นไว้เลยนะคะไลฟ์นี้เป็นพยานนะคะ ทุกคนจะได้นั่งนะคะ 140 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นนะคะ สามารถจริงๆ สามารถเริ่มซื้อได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อซื้อปุ๊บนะคะกำใบเสร็จไว้ให้ดีนะคะ ถึงเป็น Lazada ก็จะมีเลขใบเสร็จต่อท้ายนะคะกรอกฟอร์มนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนพร้อมกันนะคะ วันที่ 19 ธันวาคม เริ่มตั้งแต่ 19 ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ 10 มกราคม
เป็นอย่างนี
มีรูปขึ้นให้ด้วยเธอ
้ ด้านล่างตรงนั้นหมายเลขคำสั่งซื้อ
น่ารักนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะมีรางวัลพิเศษไปอีกนะคะ 32 ท่าน เราจะมีใน 140 จะมี 32 ท่านผู้โชคดีนะคะ ที่มีเลขใบเสร็จลงท้ายด้วยเลข 2 จะได้ที่นั่งพิเศษภายในงานรางวัลละ
อ๋อ
1 ที่นั่ง
พิเศษยังไงอ่ะ
Front row
ได้อ๋อเป็น front row
รับชมความน่ารักของพีพีแบบระยะประชิด
ก็คือ ต่อแล้วต่ออีกมีหลายต่อมากครับผม
ต่อแล้วต่ออีกค่ะมันยังไงต่อคะ
แล้วก็รางวัลนะครับสำหรับ108ท่านนะครับจะได้
108เลยเหรอเธอ
108ท่านจะได้ที่นั่งภายในงานรางวัลละ1ที่นั่งนะครับผม
เออ
รางวัลพิเศษสำหรับ10ท่านเนี่ยจากการสุ่มเลือกของทางแบรนด์นะครับ
ครับผม
จะได้เข้าร่วมกิจกรรมบนเวทีร่วมลุ้นรับของรางวัลพิเศษจาก L'Oreal นะครับ
เออ
และสุดท้ายก็คือรางวัลพิเศษสำหรับ10ท่าน
ค่ะ
จากการสุ่มเลือกของทางแบรนด์นะครับจะได้ถ่ายรูปกลุ่มรวมกับ PP โดยจะได้รับรูปเป็นดิจิตอลไฟล์ผ่านทางอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ภายใน30วันหลังทำการจบกิจกรรมครับ
นั่นแหละค่ะทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งวีนว่าแบบเอ้ย
ทำไม 30วันอ่ะ
30 วันตุงรูปด้วยแล้วก็มีการแบบว่าเอ้ย
ตุงรูปก่อน ตุงรูปด้วย คือนอกจากจะถ่ายให้แล้วเรายังตุงรูปให้อีก
ตุงให้พร้อมติดกรอบพร้อมติดเข้าสติกเกอร์
ปังมาก
เท่านั้นนะคะ
ครับ
ก็คือจะได้รับภาพเป็นภาพดิจิตอลไปนะคะ ก็รอไปในประมาณในระยะเวลา 30 วันได้ภาพแน่นอนไม่ต้องคาดหวังเอ้ยไม่ต้องคาดหวังอะไรไม่ต้องผิดหวังนะคะ
ครับผม ไม่ต้องผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าทุกคนจะต้องหน้าใสปิงปังไปเจอน้องพีพีใต้ตากระจ่างใสไร้ริ้วรอย
ใช้แต่ตอนนี้เลยไปเจอกันอีกทีหน้าใสแน่นอน
เท่านั้นถึงแม้ว่าคุณอาจจะโอเค
ครับ ครับ
ได้ที่นั่งแถวหลังสุด แต่ว่าความกระจ่างใสของคุณเตะตาแน่นอน ไม่ได้เตะตาพีพีเตะตาดิฉันเองดิฉันมองแต่ไกลนี้
คนสวยอยู่ที่ไหนก็สวย
เท่านั้น
เท่านั้นเหมือนพี่วอนยอง
พี่ว่าช่อง
พี่วอนยองอีกแล้ว
มีคนพิมพ์เข้ามาว่าอยากให้พี่หยุดนะคะมิสซิสซิปปีส่งเข้าประกวด
อันนี้สวยไกลจากมิสซิสซิปปี
อาจจะมีคนงงว่ามิสซิสซิปปีมาจากไหน ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
พูดตรงๆไม่รู้อยู่ดีก็คิดขึ้นมาว่าเอ้ยมิสซิสซิปปีก็ได้
ไม่เพราะเราสวยไกลเราเห็นตั้งแต่ที่ปารีสไปถึงมิสซิสซิปปีไงครับ
ปารีสเท่านั้น แม่น้ำแซนหรือเปล่า
ไกลเลยข้ามมหาสมุทรในส่วนของฝั่งนั้นแปซิฟิก
แปซิฟิก
ก็ยังเห็น
อาร์กติกยังต้องโทรมาบอกว่า
โอเค
เลิกพูดได้แล้ว และเข้าผลิตภัณฑ์สักทีนะคะ
<laughs> ตอนนี้ L'Oreal โทรมาแล้ว
โทรมาจากปารีสเลยบอกว่าอยากให้ปลดพิธีกรคนนี้ออก <laughs> เราเล่นนะคะ ไม่พอนะคะ นั่นคือในส่วนของ mechanic การร่วมเข้าอีเวนต์นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เอางี้ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันจำนวนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 15 บรรทัดนะคะ ก็คือสามารถไปติดตามกันได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดีย Official ของ L'Oreal Paris ได้นะคะแต่ว่าเรามาพูดกันถึงเรื่องวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าปัจจุบันอีกแล้วนะคะ
ครับผม ครับ
ในวันนี้ live streaming อันนี้นะคะน้องพีพี
ครับผม
เราก็จะมีการแจกนะคะ ของขวัญสุดพิเศษพร้อมลายเซ็นของน้องพีพีนะจ๊ะ
ก็คือสิ่งนี้เลย นี
ว้า
่
ย
เป็นหมวกแบบนี้นะครับผมมีหลายแบบมีแบบนี้หนึ่งแบบนี้หนึ่ง
เออ
อ่า
มันยังไงเธอ
เดี๋ยวจะเซ็นกันสดๆแล้วแจกเลยครับ
แจกเลยนะคะซึ่งเราก็จะมีการแจกทั้งหมดนะคะ
แจกเลย
2 รางวัลนะคะ แต่ว่าจะแจกเป็น 2 รอบ ใครที่รอติดตามอ๋อไม่ใช่ 2 รางวัลขอโทษ
10 รางวัล
2 2 เบาเออ10 รางวัล
10 รางวัล2รอบรอบละ5 รางวัลครับ
2 รอบถูกต้องค่ะ แล้วก็ในส่วนของกติกานะคะทุกคน เอาอีกแล้ว <laughs> กติกานะคะก็คือซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ กลุ่ม Glycolic Bright ของ L'Oreal Paris นะคะ เอาอีกแล้วครบ 4,900 โอ้ย
ครบ 4,999 บาท
ทำไมให้มาพูดอะไรแบบเนี้ย
หลังหักส่วนลดอะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องมี
เออ
eye serum เนี่ย 4ขวด
เออ นี่เห็นไหมล่ะ
แล้ว เรามาแบบนี้ไงเพราะว่าใช้จริงอะไรจริงเตรียมกดแล้วให้ตัวเองด้วย
เออ เท่านั้น
เท่านั้นอยากจะสุ่มสิทธิ์ให้ตัวเองแบบไปเจอตัวเองบ้าง
เอ้ย พีพีน่าจะดีมากถึงขั้นว่าพีพียังต้องอยากไปเจอพีพีเอง
จากมิสซิสซิปปีเท่านั้น
เท่านั้น นะคะทุกคนนะคะ
ครับ
กติกาอีกรอบนะคะ ก็คือซื้อผลิตภัณฑ์กลุ่ม Glycolic Bright นะคะของ L'Oreal Paris ครบ 4,999 นะคะ โดยต้องมี Eye Serum อย่างน้อย 4 ขวดนะคะ แล้วก็กดชำระเงินตามเวลาที่กำหนดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะยังไม่แจ้งนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะมัวแต่เสียสมาธิไม่ยอมมาฟังพวกเราว่าเรากำลังจะมาขายผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ให้แนะนำว่ากดใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้ สัก 4 ขวด
ครับ
แล้วก็ที่เหลือฟังไปเพลินๆนะคะ กดให้ครบ 4999 หลังหักส่วนลดด้วยนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ก็ ไม่ต้องกังวลว่า เอ้ยที่เธอลินเธอมาหลอกขายผลิตภัณฑ์ฉันหลอกไม่ ฉันนำผลิตภัณฑ์ที่ดีมาให้เธอเท่านั้น
อื
นะคะ
ม
ซึ่งก็นั่นแหละค่ะ นี่คือผ่านไปแล้วทั้งหมด 15 นาทีกับการพูด mechanic 2 งานด้วยกันนะคะทุกคน
<laughs>
รัวๆเลยนะคะ เอางี้การติดถ้าเกิดว่ามีคำถามนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทางแอดมินได้ให้แอดมินช่วยตอบคำถามให้ได้นะคะ แต่ว่าณจุดนี้เราจะไปพูดคุยกันสักที
ได้ครับ
ถึง part ที่เราจะต้องสบายใจที่สุดแล้วล่ะพีพีก็คือการพูดคุ
ครับผม
ยถามเลยว่า เป็นยังไงบ้างเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
เป็นยังไงบ้างเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเพิ่งไป LA มาครับผมแต่ไม่ได้ไปมิสซิสซิปปี
ครับผม เฮ้ยเสียดายมาก
ไปในส่วนของแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย
นิดหน่อยครับผมแล้วก็ไปดูโชว์ก็กลับมาเนี่ยแหละครับแล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็คือเบิ่งมาที่
ยา
L'Oreal Paris เลย
เท่านั้
เท่านั้นอาจจะมีอีเวนต์ก่อนนิดหน่อยแต่ว่าก็รีบมาแล้ว
น อีเวนต์ก่อนหน้านี้ก็เป็นกิมมิคอยู่แล้วพี่พี่เป็นคนมีกิมมิค
มีกิมมิค
มีกิมมิคทุกอย่าง
ยังไง
มงสามยังต้องเรียกตัวพีพีไปรับ
วงสั่งเรียกอีกแล้วเหรอ
อันนี้งงมากคือเวลาเล่นแอปหนึ่งแอปหนึ่งก็คือเล่นไปเรื่อยแล้วแบบคือเจอพีพีทุก3 feed คือเจอพีพีเอาอีกแล้วมีพีพีมาอีกแล้วพีพีมาอีกแล้วยิ่งช่วงที่มีการประกวดขึ้นมามีคนบอกว่ามงสามต้องเป็นของพีพีแล้วเท่านั้น
อาจจะเป็นเพราะไวรัลจากการที่เราไปร้องเพลงในการประโยชน์ MUT
อันนั้นมันคือที่สุดแล้วพี่พีมันไม่มีจุดไหนที่จะหยุดเธอได้คือดูแล้วก็คือแบบใครเอาน้ำไปดับผู้ชายคนนี้หน่อยคือมันไม่มีทางที่จะดับความเปล่งประกายของคนคนนี้ได้แล้วเธออุ้ยเวอร์ปะ
อวยเวอร์มากเดินยาแรงมากแขนพุนไปแล้วแขนพุนหมดแล้ว
เวอร์เวอร์มาก เดิน ตอนนี้สะโพกพี่พีอาจจะเริ่มบวมนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ผู้ชมในห้องส่งนะคะประมาณ14ล้านคน
โอเค
ปฏิเสธไม่ลง
ทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า
ว่า ปังมาก
<laughs>
เอานางไม่ลงแล้ว
ทุกคนพูดเหมือนกันว่า
ว่า
LOreal Paris ปังมากเออ
นะคะก็คือมีทริปอเมริกาไปดูแฟชั่นโชว์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็น global ambassador นะคะก็เป็นไงบ้างอ่ะเล่าโชว์ให้ฟังคร่าวๆได้ไหม
ครับ ได้ครับผมก็ไปถึงก็เรามีเวลากันไม่เยอะเพราะว่าเรามีเวลากันประมาณ
อืม อืม อืม
2-3 วันที่อยู่ที่
ค่ะ
LA ครับผมแล้วก็ได้ไปดูโชว์มาก็รู้สึกประทับใจมากแล้วก็
อืม
ต้องรีบกลับมาแต่ว่าพอยไม่อยู่ตรงนั้น
อืม เพราะมันอยู่ตรงไหน
พอยไม่แต่ว่าเรานอนน้อยมาก
เฮ้ย
คือการที่ไปถึงปุ๊บเรา jet lag สุดๆพี่ลินแล้วคือพอเรา
มันง งอ่ะ
jet lag เงี้ยแล้วเราจะไปดูโชว์เงี้ยเราก็ต้องแบบหน้าเราก็ต้องปังสุด
อืม เท่านั้น
ก็เลยมีตัวช่วยไง
เฮ้ยซึ่งตัวช่วยมันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ
เออก็เลยมีตัวช่วยไงระหว่างที่อยู่บนเครื่องแบบ20กว่าชั่วโมงเงี้ยมันก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆบ้างไงพี่ลินเออ
เอ อ เออ เราก็โรขึ้นโรลงนะคะเราก็หมุนแบบว่างๆปุ๊บเราก็
ครับ บึ๊บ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 อย่างงี้ไปเลยนี่
เอ อ ไม่ใช่เล่นลูกกำปัดนะคะแต่ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมานำเสนอให้กับทุกคนแต่จริงๆแล้วพี่ๆคือเป็นคนที่อันนี้พูดตรงเลยได้ไหมว่าเป็นคนผิวหน้าดีมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
คือปกติแล้วเล่นอะไลฟ์กับมนุษย์มาจำนวนมากใช่ปะไม่เคยรู้สึกว่าทำยังไงดีวันนี้ฉันต้องตายกี่ตลบ <laughs> เพราะว่าผิวเขาดีเหลือเกิน
ก็แต่ก็มีสิวนะก็เป็นแบบปกติแบบ
ปกติ
สมมุติเราแบบพักผ่อนน้อยหรือเราใช่แล้วก็ยังมีสิวขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้ครับผม
เรามันยังเป็นวัยรุ่นไง ซึ่งเมื่อกี้นะคะได้มีการพูดถึงการบำรุงผิวหน้าที่ให้ดูเปล่งประกายวิบวับวิบวับแบบนี้ของพีพีไปแล้วนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์การดูแลผิวของพีพีนะคะก็คงไม่พ้นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า
ครับ ครับ Glycolic Bright Eye Serum ครับผมอันนี้เป็นแค่ Eye Serum นะครับที่จริงยังมีอีกหลายๆตัวที่พีใช้ด้วยนะครับผม
ครับผม ค่ะ
อ่า
และคือบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะจริงๆเราเพิ่งได้ทำการ launch ไปแบบว่ากรุบกรุบกริบกริบกะปิน้ำปลา
กะปิน้ำปลา
ยังไม่แบบจริงจังเราจะไปจริงจังแบบตะโกนใหญ่บึ้มที่อีเวนต์ของน้องพีพีนะคะแล้วก็ใครนี่อีกแล้วว่าอีเวนต์แต่ว่าเอาจริงอันนี้เราค่อนข้างเป็นแบบอะไรที่แปลกใหม่
อือฮึ ครับ
L'Oréal Paris ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนใครที่ได้เป็นผู้โชคดีหรือว่าใครที่ไม่ได้เป็นผู้โชคดีก็ไปสามารถติดตามดูน้องพีพีกันได้ในระยะไกลนะคะก็
อือฮึ ไม่ให้ดูไง
เอ้ย
ไม่ให้ดูไง
นะคะ <laughs> ซึ่งนั่นแหละค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะ คือเคล็ดลับผิวใต้ตาที่มีความกระจ่างใสของน้องพีพีนะคะ แล้วก็มากับคำเคลมนะคะ ที่ว่าจะช่วยลดเลือนความหมองคล้ำได้ใต้ดวงตานะคะ ได้มากถึง 49% เลยไงล่ะ ต้องเห็นเธอทำหน้าแบบนั้นด้วย
49% ภายใน
เออ
2 สัปดาห์
ใช่เราไม่รีรออยู่แล้วค่ะ 2 สัปดาห์ก็เพียงพอแล้วนะคะซึ่งตัวนี้นะคะในส่วนของ
โอ้ my god ครับผม
Glycolic Bright Eye Serum มีส่วนผสมด้วยกันถึง 3 อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างให้น้องพีพีแนะนำดิ
ได้ครับ อย่างแรกก็คือเป็นตัว glycolic นะครับผมก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นบนเนี่ยกระตุ้นการผลิตเซลล์ผิวใหม่
ครับผม
และทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยครับ
ครับผม
และอย่างที่ 2 คือ niacinamide นะครับ หยุดการผลิตเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวเนี่ยดูสม่ำเสมอและช่วยลดการเกิดซ้ำของความหมองคล้ำรอบดวงตาครับ
อืม ค่ะ
และสุดท้ายก็คือวิตามิน CG ซึ่งเมื่อกี้ถามพี่ลินไปแล้วว่าทำไมต้อง
ค่ะ อืม
CG คือวิตามิน
อืม
C อย่างเดียวเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วแต่ G เนี่ยคือมาจากวิตามิน C ที่ได้ผ่านการ
เคลือบ
เคลือบกลูโคสทำให้วิตามินเนี่ยมันเสถียรขึ้นหมายความว่าเป็นวิตามิน
ถูกต้อง
C ที่ดียิ่งขึ้นด้วยครับผม
อุ้ย ภูมิใจในตัวพีพีมากบอกเลยว่าไม่เพราะบอกเลยว่าวิตามินซีเนี่ยทุกคนเขาจะขึ้นชื่อกันอยู่แล้วว่าเขาจะไวต่อแสงแดดบ้างเขาจะแบบอุ๊ยถ้าแบบเก็บไว้ไม่ดีเขาจะแบบแตกสลายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าความพิเศษของวิตามินซีก็คือการถูกเคลือบด้วยเหมือนที่น้องพีพีบอกน้ำตาลกลูโคสนะคะก็คือจะทำให้ประสิทธิภาพมันดียิ่งขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มีคนถามเข้ามาว่ามีกลิ่นไหมไม่มีกลิ่นนะคะ
อืม อ่า กลูโคส ไม่มีกลิ่นครับ
จริงๆผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal Paris เนี่ยทุกตัวเราค่อนข้างที่จะชอบในการใส่น้ำหอมเพราะว่าเราขาย sensorial ในการใช้ด้วยหมายถึงว่าเราอยากให้ใช้เรารู้สึกดีอะไรเงี้ยแต่ว่าตัว
น้ำหอม
Eye Serum ของ Glycolic Bright ตัวนี้นะคะจะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมเพราะว่าเรารู้ว่าใต้ตาเนี่ยเป็น area ที่บอบบางที่สุด
ครับ
เราก็เลยงดใส่น้ำหอมมาในนี้
แต่ว่าพี่ชอบไม้อันนี้มากเลยนะพี่ลิน้
ไม ชอบมากที่เรียกว่าไม้
มันคือแบบ ไม้
ไม้
อันเนี้ยมันมีความแบบ ยังไงอ่ะมันเป็นลูกกลิ้งเย็นๆซึ่ง
ลูกกลิ้ง
ถ้าเราไม่แช่เย็นเราจะเย็นไหมเย็น
เย็น
ก็คือยังเย็นอยู่
เฮ้ยมันเย็นมันเย็น
ก็คือพิเศษมาก
พิเศษจริงๆ
แล้วก็
ใส่ไข่ด้วย
ใช่แล้วก็มีความแบบมัน blend อย่างนี้ได้ด้วย
ใช่
ให้เข้ากับดวงตาเรา
อืม
นี่อย่างนี้ได้
โอ้ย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 
ไม่ใช่ผิดตา
หนูลูกเออถ้าอยากใช้แบบนั้นจมูกเราก็อาจจะกระจ่างใสได้แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้แนะนำอาจจะไม่ได้แนะนำขนาดนั้นก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าชอบก็ได้ไม่ติดไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วทำได้หมดนะคะแต่ว่าใช้ใต้ตาจะดีที่สุดนะครับ
ก็อาจจะจากภายใน <laughs> ครับ แต่พี่ชอบเนื้อมันอะมันมีความบางแล้วมันก็
อืม
มันซึมคือปกติ eye cream อะครับหมายความว่า
ครับผม
eye cream หรือ eye serum ต่างๆเนี่ยมันจะมีความแบบถ้าสมมติมันหนาไปอะแล้วเราลงแบบคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยติดครับผม
อืม ค่ะ เออจริงจริงจริง
อันเนี้ยพอมันบางมากๆแล้วพอมันซึมอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบผิวใต้ตามดู
อืม
smooth ขึ้นด้วยแล้วพี่ว่าน่าจะลงทับกับ makeup น่าจะแบบปังมาก
จริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆเราเนื้อแบบบางคนที่มีปัญหาว่าพอลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาหรือว่าแต่งหน้าไปแล้ว makeup มันแบบมันเป็นร่องมัน crease มันเป็นขุยอะไรเงี้ย
ๆใช่มันจะเป็นแบบขุยๆ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนตัวที่แบบลงแบบเคลือบลงไปก่อนทำให้แบบผิวมันดู
อืม
smooth ขึ้นด้วยแล้วเวลาเราปาดคอนซีลเลอร์ไปเนี่ยมันก็จะเนียนขึ้นด้วยครับ
เก่งมากภูมิใจในตัวพีพีสุดๆ
ภูมิใจในตัวหนูไหม
ตัวภูมิใจในตัวเธอมากฉันคิดไม่ผิดเลยที่
ทำกันบ้านมาเยอะมาก
พรีเซนเตอร์อันดับที่1ของเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะอยากจะบอกว่าคนน่ะพีพีเราจะเล่าให้ฟังว่าคนน่ะเขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการใช้
<laughs>
eye serum
ทำไมอ่ะ
หรือว่า eye cream อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเราใช้ทำไมเราก็ใช้เซรั่มหน้าไปแล้วไงแล้วทำไมเราต้องมาใช้ eye serum อีก
ก็ทาตรงแบบเซรั่มหน้าก็ทาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆแล้วคือจะบอกว่าเวลาเราหน้าโทรมหรือว่าอะไรเงี้ยลองคิดภาพว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้แต่งหน้าคนเรามันจะจับหน้าโทรมเราจากตรงไหน
จริงๆอ่ะอันนี้แบบอันนี้แชร์แบบประสบการณ์ส่วนตัวเลยพี่ก็คือเมื่อก่อนพี่ก็ไม่ใช้เหมือนกัน
ค่ะ
eye cream นะครับหมายความว่าพี่ลงแบบเซรั่มก่อนแล้วก็เป็นครีมแบบปกติตาม
ค่ะ
step เลยแต่ว่าพอช่วงที่เรายิ่งพักผ่อนน้อยมากๆอะไรเงี้ยใต้ตาเราก็จะมีความบวมเป็นพิเศษแล้วก็มันก็จะมีความแห้งด้วยเพราะฉะนั้นพี่ว่า
ค่ะ
eye cream เนี่ยมันเป็นตัวเสริมหมายความว่ามอยเจอไรเซอร์เดิมที่อาจจะทารอบหน้าผิวหน้าเราอาจจะไม่ได้แห้งเท่าผิวตาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวพี่เองอ่ะก่อนแต่งหน้าทุกรอบพี่ก็จะเอา eye cream หรือ eye serum ต่างๆเนี่ยลงใต้ตาก่อนทุกครั้ง เพื่อที่ว่ามันจะทำให้มัน blend ไปกับผิวแล้วก็มันจะทำให้มันดูแบบ smooth ขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นด้วยอย่างนี้เลย
จริงๆเธออุ๊ย ใต้ตาเหมือนอุ๊ย <laughs> ก็ยังน่ารักเอางี้ทำอะไรก็อุ๊ยมีคนบอกใช่
ใช่
เสียงแบบใช่
ฉีดยาอีกแล้ว
ใช่แบบค่อนข้างแบบล่องลอยด้วยนะคะแต่ถ้าลินทำหยุด หยุด อุ๊ย <laughs> ก็ได้คือไม่คือพีพีต้องฝืนให้ใต้ตาโบแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศตื่น 8:30 ประชุม 9 โมง โบเองโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเดินมาเอาจริงๆวันไหนที่รู้สึกว่ารีบมากๆแล้วไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยคนจะทักแล้วว่าใต้ตาคือลึกมากแบบรู้เลยว่าคล้ำแล้วรู้เลยว่าเหนื่อยคือบางทีนะคะแต่งหน้ามาแล้วก็จริงแต่ว่าไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตา
อืม
คนทักเลยว่าเฮ้ยแบบ รีบซูมเลยรีบซูมเลยเห็นว่าฉันตื่น
รีบซูมเลยเลย
8:30 ประชุม 9 โมงใช่ไหมอะไรอย่างงี้ไม่จริงๆแล้วคือใต้ตาเป็นส่วนแรกที่จะบอกเราว่า หนูไม่ได้นอนหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะให้ความสำคัญกับเซรั่มใต้ตาด้วยเพราะว่าที่สำคัญนะคะอันนี้คือสูตรที่คิดมาแล้วโดยเฉพาะสำหรับรอบดวงตานะคะไม่มีน้ำหอมแล้วก็เห็นผลจริงทดสอบแล้วว่ารอบดวงตาจะดูสดใสขึ้นเหมือนได้นอนเพิ่ม3 ชั่วโมง
อืม เหมือนได้นอนเพิ่ม3 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
แล้วก็จริงๆพี่ว่านอกจากตัวใต้ตาแล้วเนี่ยครับหมายความว่าตัว
ครับ
eye serum ของตัว Glycolic Line ตัวเนี้ยก็ยังมีทั้งตัวโทนเนอร์ตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมเป็น night cream แล้วก็ day cream ด้วยแล้วก็มีมาสก์ด้วยแบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือใช้บนเครื่องบินได้
ใช้ได้หมดเลยนะคะ
ใช้ตลอด
สามารถจัดการได้ทั้งหมดก็คือเลือกเอาตามความต้องการของตัวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน
ครับ
glycolic ของเรานะคะเป็น glycolic ที่ผ่านการทดสอบแล้วโดยแพทย์ผิวหนัง
ครับ
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปเอา glycolic แบบกระป๋อกกระแป๊กมาทำอะไรเงี้ย
แพทย์ชื่ออะไร
แพทย์ชื่อ
คุณหมอพรทิพย์
เอ้ย
ไม่ใช่คนละแพทย์
ผมแดงมาเลยนะคะไม่ใช่นะคะเป็นแพทย์คือ
<laughs>
L'Oreal Paris จะมีเครื่องหมายนะคะ1อัน ไม่ใช่เครื่องหมายอย.เอ้ยมีอย.ก็มีแต่ว่า
อุ้ย มีออยก็มี
<laughs> นี่จะมีอันนี้
เราสองคนสรวนกันสุดๆนะแปลกๆแปลกๆ
แปลกๆแปลกๆนะคะ จะมีอันนี้นะคะ นี่พี่พีอันนี้นี่ครับ Create by เดิมแบบ L'Oreal Paris Dermatologist อะไรอย่างนี้นะคะ
Tested แล้วด้วยนี่เป็นตัว create
เอ อ tested มาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ครับผม
Board of Dermatologists นะคะ ก็คือ ทำทำไม
<laughs> ทำทำไมอ๋อ
เมื่อกี้ทำทำไม
ทำทำไมเพื่อความปังเพื่อความปัง
เพื่อความปัง เอางี้ถ้าทุกครั้งที่กล้อง close up ไปที่น้องพีพีจะต้องมีเสียงเหมือนขึ้นสวรรค์
ได้
เพราะว่าพีพีคือ angel
close up อีกหนึ่งที
ไป เฮ้ย
close up พี่ลินหนึ่งที
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเสียงนะเดี๋ยวดูเสียงที่ฉันจะได้รับนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
นี่
<laughs> แบบน่ารักไง
แบบน่ารัก
แบบน่ารักพี่วันยอง
แปลว่าพี่วันยองนะคะ บอกเลยว่าใครที่มองหา glycolic หรือว่าเอางี้มองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปรับสภาพสีผิวให้ดู bright ขึ้น ดูโทรมน้อยลงนะคะแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ
ครับ
ตัว Glycolic Bright line ทั้ง line ของ L'Oreal Paris ตอบโจทย์จริง ๆ นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า
อืม
glycolic คืออะไรนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ว่า Glycolic Bright ระดับคลินิกที่เราใช้เนี่ยมันคืออะไร พี่พีเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้เลยครับผมตัว glycolic acid นะครับผมแต่ว่าไอตัวกรดไกลโคลิกเนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นกรดที่ทำให้ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะครับรอยดำจากสิวปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอยิ่งขึ้นอะไรพวกนี้แล้วก็มันได้รับแรงบันดาลใจจากการทำ
อืม ค่ะ อืม อืม
peeling treatment
ถูกต้อง
ก็คือที่จริงมันจะเป็นแบบเหมือนกรดอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทาลงไปแล้วก็จะแบบมันจะแบบเหมือน
อืม
ผลัดเซลล์ผิวเราให้มันดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือใครที่ไม่เคยทำ peeling ก็อาจจะงงว่า peeling คืออะไรอะไรเงี้ย ก็พี่พีเคยทำ peeling ปะ
พี่เคยทำ peeling
เออลิงก็เคยทำ peeling แล้วแบบ
ทำ peeling ตอนแบบตอนคือมันจะมีช่วงที่แบบสิวขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ลินแล้วพอคราวเนี้ยมันรอยสิวใช่ไหมครับเราแบบพอเราไม่มีเวลาทำเลเซอร์ทำเลเซอร์บางทีมันอาจจะต้องพักหน้านานกว่าการที่แบบ
อืม อืมอืม
เราไปทำ peeling แบบทรีทเมนต์อะไรพวกนี้นิดนึงอะไรเงี้ยอัน
อืม
peeling treatment ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตอบโจทย์เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพรถติดฝนตกอากาศหนาวแฟนไม่รักอย่างเงี้ย
อื ม เออ เหนื่อยอีก อุ้ย ใครไม่รัก
เราก็ต้องดูแลตัวเองเราก็ต้องรักตัวเองไง
เท่านั้นก็ต้องเป็นคนรักตัวเอง
เราก็เลยต้องใช้ glycolic acid ของทาง L'Oreal Paris
เอาอย่างนี้ถ้าใช้ glycolic acid ก็คือแปลว่ารักตัวเอง